สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เย่ มาถึงในเขื่อนแล้วจ้ะ เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ คุณนาว หนูลงกำไหม
ปวดขาว่ะ
หนูลงกำไหม <laughs> อ้าวหนูคิดว่าเป็นตะวันออกทางนี้ <laughs> ใช่ หนูคิดว่าตะวันออกทางนี้อ่ะ อ้าวเป็นตะวันตกบ่เอ้ามันเป็นจั่งซี้บัดนี้ <laughs> พี่น้องลงกำก็เป็น ใช่ ตรงนั้นแหละ อืม ตอนนี้เราอยู่เขื่อนนะคะ กำลังเริ่มสร้างเนาะข้างล่าง ห้าม ห้ามปาหินเด้อจ้ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ มาถึงเขื่อนโดย สวัสดีนะคะ <laughs> อ่า นี่ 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 อันจะเป็นเขียนหยังดอกหลายอย่างอยู่ เราจะเดินไปทางนั้นก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปทางนู้น อันนี้จะเป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ตรงนี้ เราจะเห็นวิวกว้างๆของแม่น้ำนะคะ ของเขื่อนนะคะ
เอ๊ะ
ฮะ
นี่หยังอะนะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอแล้วคนไม่รออยู่น้อง
เออ หนูก็ว่าอยู่ได้ มันเป็น
ขอได้จ้าทางาน
แพบ่ฮึ เป็นแพบ่
แล้วพี่น้องนี่หยัง
เป็นแพลอยน้ำหรือเปล่า
บ้านข่อยบ่เคยเห็น
อิหยังอันนี้
ตะเวนกำลัง
ผู้คนก็มากมายนะคะ ที่มาเที่ยวมา มาเดินชมธรรมชาติที่นี่ มาเดินชมความสวยงามของตะวันตกดินนะคะ อืม มันคือหยังเนี่ยวะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเนาะทางนั้นก็ได้ ตอนนี้รู้สึกเวียนหัวจ้ะ อืม พี่น้อง โอ้ย ยังไงอ่ะ มันสวย ฮะ
ตรงนั้นน่ะสิแม่นจุดชมวิว
แม่หนูว่าอาจสิแม่นจุดชมวิว
อ๋อน่ะ ถ่ายวิดีโอหน่อย
ค่ะ นี่บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้เขาขึ้นภูหน่วยใดวะ
โอ้นี่นะลงผ่าน
หน่วยไหนอ่ะ น่าจะอยู่ด้านซ้ายนะตรงนั้นนะ เออ ตรงนี้เรากลับมาเบิ่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้ดีแล้ว <laughs> สองอาหลานกับการเที่ยวหนึ่งวันค่ะ ก่อนกลับนะคะ อืม
เยี่ยมที่สุด
ก่อนกลับเรามาเที่ยวกันหนึ่งวันเที่ยวให้แบบอิ่มน้ำสำราญแบบ
สบายใจ
อืม ทุกอย่างเลย
ปวดขามากเลยตอนนี้
ลงมาจากภูเขา ก็เลยมาเดินชมหาดนะคะตรงนี้ ชมหาดว่าซั่นชมตะเวนตกดิน เออ กว้างอีหลีจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ
อันนั้นมันเป็นเกาะบ่พี่น้อง
เขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
ก็คือที่อธิบายให้ที่ ก็มีต้นไม้ต่าง
ดีใจมาก อยากจะร้องดังๆ
ๆ กล่องมันอยู่
ตะเวนตกดินจ้า นี่สิเป็นเขื่อนเนาะทางนี้เนาะ ใช่ จะเป็นเขื่อน แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวทางนั้นเนาะ ตอนนี้สาวเอื้อยก็ยังบ่ได้อวยกล้องให้เบิ่งเพราะว่ามันมีคนนั่งข้างนั้นเนาะ สวยงามมากค่ะ สาวเอื้อยสิพามาเบิ่ง อ้าย อยากจะเล่นน่ะ อยากจะเล่นน้ำ อยากจะเล่นน้ำจังเลย อ้า <laughs> ฮ้องแรงบ่ได้จ้ะ อ้า จะเป็นที่ระบายน้ำนะคะตรงนี้ สามารถเล่นได้บ่วะ น้ำคือสีเขียวจั่งซี้บัดนี้ นี่ก็จะเป็นมุมที่สวยที่สุดนะคะ อืม ลงไปได้นะคะตรงนี้ ปลาจักเม็ดวะ น้ำนี่คือสิแบบบักลึกๆเลยน้ำนี่ ตะเวนก็ตกดินแล้วเด้อจ้า ยังยังยังหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ยังอยู่กลีบเมฆอยู่จ้า ยังบ่ทันตกดินเนาะ พี่น้อง อ่า เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเป็นจั่งใดแหน่จ้า คอมเมนต์บอกแหน่ แล้วเขื่อนตัวนี้มีประวัติยังไงมั่งคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตอนนี้สาวเอื้อยมาถึงหน้าเขื่อนแล้วนะคะ ถึงหน้าเขื่อนแล้วจ้า อืม ก็มีผู้คนมากมายเนาะที่มาเดินชมบรรยากาศยามแลงที่นี่นะคะ โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือสองอาหลานนะคะที่ปวดหัวกับเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วก็มาปลดปล่อยมาสูดบรรยากาศสูดอากาศเย็นๆเข้าปอดอย่างเต็มที่นะคะตอนนี้ คุณอาหนู <laughs> สภาพไหม
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปนะครู
<laughs>
เอาสวยๆนะหนู
ขออนุญาต <laughs> ไม่ไหวไหม อยู่ตรงเขื่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอนเพิ่นปล่อยน้ำลงเนาะ คุณน้าหนูอยากได้มุมนี้อ่ะ คุณน้าถ่ายรูปหนูหน่อย อันนี้คือจุดที่เปิดน้ำนะคะ น่าจะใช่แหละเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เปิดน้ำนะคะ <laughs> อ้าย พี่น้องถ้าจับโทรศัพท์บ่ดีคือตกมือเลยได้นี่เนี่ยเหรอ อ้ายแรงมากค่ะตรงนี้จะเป็นตรงกลางที่ปล่อยน้ำนะคะลงมา อาจจะเดินไปสุดนู่นนะคะตรงนั้น เอออ้ายน้ำขึ้นมาฮอดเทิงพี่
พูดเลย
เบิ่งข้างหน้าก็เบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลังแล้วก็มาเบิ่งข้างหน้า สุดสายหูสายตา นี่มุมนี้งามคุณอาว <laughs> ได้เลย
ปลาคือสิหลาย
พี่น้องจะเห็นภูเขาด้านหลังเนาะ บรรยากาศยามแลงเด้อจ้า ดีที่สุดงามที่สุดสวยที่สุดกว้างที่สุดอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งของเขื่อนเนาะตอนรถเขาจอดอยู่ทางพุ่นเนาะ
เดินลงมา ทางบันได มันปวดขาที่เนี่ย
เขาย่างมาทางนี้ฮอตฮอตนี่แล้วจะมีอีกที่หนึ่งที่เดินไปทางนั้นนะคะแต่เราจะไม่ได้เดินไปนะคะตรงนั้นมันไกลนะไม่เดินไปดีกว่า แล้วก็จะเป็นมุมพระอาทิตย์ตกดินค่ะที่สวยที่สุดนะคะสวยมากเลย
อ๋อพี่อยู่หลายคนบ่ พี่อยู่หลายคนบ่
นะคะแล้วก็จะเป็นทุ่งกว้างนะคะ
อ๋อ
สวยที่สุดเลยค่ะ ใช่แล้วก็อยู่ตรงนี้ ที่สันเขื่อนเนาะ
พี่เอ้ยเมื่อคืนนี้ผมนอนบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้นะ
สิหาผู้ชายจักคนก่อน
ผมคิดว่าโอ้กูสิหนีไปยามกลางคืน
ไม่ไหวไหมสวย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 
ถ้าทีนี้ลงมาก็ย่านหมากัด อืม
อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามเนาะนิดนึง แล้วก็จะมีอันนี้ไปก็สิ อันตรายพื้นที่ห่วงห้ามนะคะห้ามลงไปเด็ดขาดนะคะ มุมที่สวยอีกอีกมุมหนึ่งเนาะเราจะแนมเห็นสะพานข้ามตรงนั้นนะคะ ใช่ แล้วก็จะเป็นเหมือนเหมือนอ่าเหมือน ทุ่งนาเนาะตรงนี้แล้วก็จะเป็นป่า ทางนั้นจะเปิดน้ำมาอีกนะคะอีกอีกที่หนึ่งนะคะเปิดน้ำแล้วก็ไหลมาตามนี้ลงมาที่นี่นะน่าจะนะอืมสวยกับผู้กันเนาะ พอได้ไปเบิ่งทางนั้นเนาะ น่าจะนะ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งของเขื่อนเนาะตอนรถเขาจอดอยู่ทางพุ่นเนาะ
เดินลงมา ทางบันได มันปวดขาที่เนี่ย
เขาย่างมาทางนี้ฮอตฮอตนี่แล้วจะมีอีกที่หนึ่งที่เดินไปทางนั้นนะคะแต่เราจะไม่ได้เดินไปนะคะ ตรงนั้นมันไกลนะไม่เดินไปดีกว่า แล้วก็จะเป็นมุมพระอาทิตย์ตกดินค่ะที่สวยที่สุดนะคะสวยมากเลย
อ๋อพี่อยู่หลายคนบ่ พี่อยู่หลายคนบ่
นะคะแล้วก็จะเป็นทุ่งกว้างนะคะ
อ๋อ
สวยที่สุดเลยค่ะ ใช่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ที่สันเขื่อนเนาะ
พี่เอ้ยเมื่อคืนนี้ผมนอนบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้นะ
สิหาผู้ชายจักคนก่อน
ผมคิดว่าโอ้กูสิหนีไปยามกลางคืน
ไม่ไหวไหม สวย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 
ถ้าทีนี้ลงมาก็ย้านหมากัด
อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามเนาะนิดนึง แล้วก็จะมีอันนี้ไปก็สิ อันตรายพื้นที่หวงห้ามนะคะ ห้ามลงไปเด็ดขาดนะคะ มุมที่สวยอีกอีกมุมหนึ่งเนาะ เราจะแนมเห็นสะพานข้ามตรงนั้นนะคะ ใช่ แล้วก็จะเป็นเหมือนเหมือนอ่าเหมือนทุ่งนาเนาะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นป่า ทางนั้นจะเปิดน้ำมาอีกนะคะ อีกอีกที่หนึ่งนะคะ เปิดน้ำแล้วก็ไหลมาตามนี้ ลงมาที่นี่นะ น่าจะนะ อืมสวยกับบ่ฮู้กันเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งทางนั้นเนาะ น่าจะนะ สวยงามมากค่ะตอนนี้ พระอาทิตย์ตกดินจ้า วันนั้นหนูอยากได้มุมนี้อะตอนมันตกแสงอะ ตะเวนตกดินแล้วนะคะตอนนี้ ใช่ สวยมากเลยค่ะตอนนี้ พี่น้องเอ้ย เราได้แบบสัมผัสบรรยากาศเนาะครั้งแรกที่ได้มา เป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆค่ะ สุดๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่และก็คุณพี่ทั้งสองนะคะที่พามานะคะ เขื่อนอุบลรัตน์พี่น้องเนาะ หลังจากอ่าตอนแรกเพิ่นพาออกมาแล้วก็พากินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะ สาวเอื้อยก็ลืมชื่อร้านแล้ว แล้วก็พามาขึ้นภูขึ้นผา แล้วก็ล่าสุดนะคะ สุดท้ายก็มาดูเขื่อนนะคะ บรรยากาศตะเวนตกดินเนาะตอนนี้ เป็นอะไรที่แบบ <laughs> อธิบายไม่ถูกค่ะ ค่ะ มันดีมากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็น ตอนนี้ก็มีลมพัดโชยมาแบบเย็นอีหลีจากกระแสน้ำเนาะที่พัดพาความเย็นมาหาเรา บรรยากาศสิสูดได้เต็มปอดพี่น้อง อืม อ่ะ ใครจะเข้ามาถ่ายรูปหรือเปล่า ตอนนี้ก็สิเดี๋ยวเราก็สิเดินทางไปรถแล้วเนาะ จะไปขึ้นรถแล้ว ตอนแลงจักสิพักอยู่ไสยังบ่รู้ ต้องรอเบิ่งเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแบตบ่เบิด เดินทางไปละพี่น้อง มาขึ้นรถแล้ว ย้านเลารอโดน ได้เวลากลับแล้วนะคะ กลับแล้วพี่น้องเอ๋ย อยู่ที่เขื่อนอุบนรัตน์นะคะ ขอบคุณคุณแม่ทางเมืองนอกเนาะ แล้วก็คุณพี่ๆที่พามา แล้วก็คุณอาวนะคะ <chuckles> พี่น้องจนค่ำจนมืด <chuckles> สองอาหลานมาทำอะไรที่นี่คะ มาทำอะไรคะ มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยว อืม อะไรมากมาย โอเค พี่น้องเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ คนไทยทุกคนที่ใจดี คนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ นี่รถก็อยู่ไสบัดนี้ <chuckles> บ๊ายบายค่ะ